การที่มาขยายถนนน่ะจนในที่ผ่านที่ผมไปเข้าไปตั้ง30 เมตรเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่ยุติธรรม
ชาวบ้านตำบลท่าเกษมอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วบุกกรมทางหลวงชนบทเรียกร้องขอความเป็นธรรมเนื่องจากการถูกเวนคืนที่ดินเพื่อก่อสร้างถนนสายกอเลี่ยงเมืองสระแก้วไม่ยึดจุดกึ่งกลางของถนนเดิมเทไปทางฝั่งชาวบ้านฝั่งเดียว
การที่มาขยายถนนน่ะโดยบริษัทวิชากรเนี่ย เบนหมุดน่ะตั้งแต่ประมาณกิโลเมตรที่ 5 เข้าไปตั้ง30 เมตรเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่ยุติธรรม
โดยบริษัทที่ปรึกษาของหน่วยงานรัฐอ้างว่าออกแบบตามผังเมืองสระแก้วเดิมนอกจากนี้ชาวบ้านรู้สึกว่าการกำหนดราคาเวนคืนสิ่งปลูกสร้างและที่ดินไม่เป็นธรรม เมื่อทราบถึงความเดือดร้อนของชาวบ้านผู้ตรวจการแผ่นดินได้มอบหมายให้นายวทัญญูทิพยมนทารองเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนางสาวพรประภาเม่งเวหาผู้อำนวยการสำนักสอบสวน1และคณะรีบลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างเร่งด่วนและจัดประชุมร่วมกับหน่วยงานราชการทั้งส่วนกลางและส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องโดยมีตัวแทนชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการเวนคืนเข้ารับฟังการประชุมดังกล่าวด้วยนายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเห็นถึงความสำคัญร่วมลงพื้นที่รับฟังปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านบริเวณดังกล่าวร่วมกับคณะจากสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินและผู้แทนจากกรมทางหลวงชนบทและท้องถิ่นโดยที่ประชุมมีมติให้กรมทางหลวงชนบทและแขวงทางหลวงชนบทสระแก้วสำรวจและออกแบบกำหนดแนวเขตการเวนคืนที่ดินที่มีข้อพิพาทใหม่ให้เกิดความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
การก่อสร้างถนนผังเมือง รวมสายกสระแก้วนะครับได้เชิญผู้ได้รับผลกระทบและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมรับฟังนะครับเราเปลี่ยนแนวเวนคืนผู้ได้รับผลกระทบจำนวนพื้นที่เนี่ยครับเฉลี่ยออกไป2ข้างทางเนี่ยแต่ละรายจะได้รับผลกระทบนะครับจำนวนพื้นที่ที่ถูกเวนคืนเนี่ยลดลง
ภายหลังจากการออกแบบใหม่ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนได้รับความพึงพอใจและได้เซ็นยินยอมแล้วทั้งสิ้น 11 แปลง และเนื่องจากขณะนี้พระราชกฤษฎีกากำหนดเวนคืนที่ดินฉบับนี้ได้หมดอายุกรมทางหลวงชนบทจะนำบันทึกข้อตกลงดังกล่าวไปประกอบในการออกพระราชกฤษฎีกาฉบับใหม่จึงส่งผลให้เมื่อมีการตราพระราชกฤษฎีกาฉบับใหม่ต้องดำเนินการจัดตั้งคณะกรรมการกำหนดราคาเบื้องต้นและเงินพระราชกฤษฎีกาค่าทดแทนคณะใหม่และคาดว่าจะมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาประมาณเดือนเมษายน 2566 ต่อไป